เดี๋ยวไหว้พระเช้าแรงไหน
ไปพระเสาแรงเนาะ
เจ้าต้องฝึกเด้
ไอ้ดอกเนาะ
แต่ก็อยู่ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ดอกเนาะ
โอ้ยโอ้ยมีแห้งได้สัตว์
คันว่านั่นคันว่าจะบวชเป็นตัวหรือว่าเป็นพระก็จัง แล้วแต่ เฮาเองอันนี้นะเนาะ
แม่น
ติดตามมันก่อนทางยาเพิ่นก็ติดตาม
เปิดภาพเปิดกล้องมาพ่อแม่พี่น้องมาเด้อไปเด้อไปเด้อเนาะ มากินข้าวปุ้นฮ้อนอยู่ ไอ้ บ้านธาตุ พอดีสิเข้าไปเยี่ยมทางน้องชายเนาะก็เลยแวะมากินกับปุ้นฮ้อนก่อนให้พี่น้องเอ้ยก่อนสิออกไป กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็มาแบบผู้บ่าวผู้สาวมื้อนี้ก็เนาะทางลูกทางเต้าก็ยังเฮียนอยู่ <laughs> เปิดทางผู้บ่าวเพิ่น
บ่ได้น้องมามามา มื้อเช้านี่ก็กินอีกแล้วบ่
กินอีกคือเก่า กินอยู่จังซั่น อย่าให้มีเวลา
กินข้าวแล้วเราสิเข้าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปวัดป่า
วัดเนาะ วัดป่า ขอหาพี่ก่อน เนาะ
โอ้
อยากมืดๆแน่นิดนึง
เนาะเห็นบ่
เพราะว่าหวยหน้ากล้องใส่กับไอ้
เขาว่า
แสงสะท้อน
กินกะปิใกล้เลยเนาะพุ่นแหละ
ของแซ่บเนาะ บ่ได้บ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้องก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกกินแบบนี้ก็ได้ โดนได้เนาะ ข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นฮ้อน
บรรยากาศในงานก็ช่วงแลงๆเนาะคนสิหลายเบิ่ง ตอนเว้นนี่อย่างเงียบเหงานะ
คุยกะปิ อื้อหือ หอมเลย
เป็นน้ำหิวเนี่ยมันจักนี่เนาะ จากเขาเนี่ย
จะบ่าย 3เลยเนาะกินแต่เช้า
โอ้ยพี่น้องกินน้ำกัน
กินข้าวปุ้นฮ้อนก็บ่ได้กัดมักพริกคือบ่กิน เป็นคือกันบ่ให้พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำไม้ต้มเนาะมันจึงสิหอมเนาะ ไม่ต้มแห้งๆ มันพวก ปุ่นฮ้อนมันสิเข้ากัน จักมื้อแล้วบวช ได้บ่4 มื้อ 5 มื้อ
เริ่มที่ทักซี่ เดือนที่25บ่ ที่25แล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็วันที่ 1แล้ว ทั้งมือ ความอาทิตย์นะ
เก้าสี่หามื้อนะ หามื้อ หามื้อหกมื้อ
อืม
มื้อแม่งเข้าไปในว่าจะซิกเท่ามันจะ สิก็บ่ได้ได้ยาบ่อยู่แล้วยาไป ศาสนาอยู่ประเทศอินเดีย ประมาณครึ่งเดือน
อืม
มันสิมาบ่ได้มาง่ายเด้
15 มื้อวะ
อืม
ได้ยินยากว่า15 มื้อ ยาว่าข่อยกับเจ้าเป็นอ้ายกับน้อง คำบอกว่าผัวเมียแล้ววะ
อ่า เฮ็ด อ้ายกับน้อง มือเด้อ
ตรงหน้าคือกันได้วะ
หน้าตาคล้ายกันบ่
แต่นี่ก็ความจริงแล้วนี่
อืม
หลายคนท่วงเลยค่ะพี่น้องเลยบ่แม่นแต่ว่าย่าเลย ฝ่ายทำกันเขาคิดว่าเป็นอ้ายกับน้อง คำบอกว่าเมียคิดว่าเป็นน้องสาวอีก
พอข่อยไปน้ำเจ้าจะมีผู้บ่าวเดียวเบิ่งแล้วซะเขาคิดว่าน้องเนาะ โอ้ย
โอ้ แต่ว่าอ้ายเลยจ้ะ
ผมว่า
ข่อยเป็นน้องสาว
ก็เป็นน้องสาวเนาะ
อ๋อ
พอจะย่างไปพอจังเห็นผู้บ่าวเฒ่าเดียวเบิ่ง
ว่าแล้ว <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวผู้บ่าว
เห็นเหมือนผู้บ่าวเด็กน้อยแล้วผู้บ่าวเฒ่าแล้ว
เพิ่นบ่เดียวเบิ่งเอาแหล้ว เพราะว่าเพิ่นเดียวบ่งามดอก คือสิว่าคือสิได้ที่ดีกว่า ลูกไผคือสิได้เด้อ
เขาเห็นลูกย่างตามเขาแล้วจังรู้ว่าผัวเมียบ่
อืม เห็นหมากมองก็มีหลายแบบแม่เนาะเห็นหมากมองก็บ่แม่นมันสิเจ้าของงามเลยเด้อบ่แม่นเด้
คนเฮาส่วนหลายก็คิดว่ามองว่าเจ้าของงามแหล้วคนเฮาส่วนหลายก็90%นะ คนอื่นมองว่าเจ้าของงามแล้วบาดนี้
จักกล้าว่าเจ้าของแปลกบ่
ว้า เผ็ดเผ็ดเผ็ด พักก่อนพักแก้เผ็ดก่อน
หายทางเนี่ยปึกปึกอยู่
โอ้ เฮ็ดเด้ฮ้อนในเนี่ยมากินเอามาพริกใส่กินมันยากนักลืมไป เบิ่ง ฮ้อนครับ
บ่ค่อย
อืม
เผ็ดเข้าไปถอยของแซ่บเลย
อืม
กินเฟอกินกระปุ่นกินหยังก็ได้ให้พี่น้องเขาบ่มีพริกกัดกับกะปิเนี่ย คือบ่แล้ว
อ๋อ ของคู่กันนะ ของคู่กัน อยู่ลาวเขานี่สิมักกินกับกะปิ เฟอกระปุ้นครับ ขนมจีน ต้องมีกะปิรสมาเป็นหลัก
พริกบ่
เอามาพริก
มาพริกขั่วกะพริกดิบเนาะ พริกแล้วเป็นตะกัดก็เราเนี่ย งามๆ พริกปุ่นเนาะ
อืมกินก่อน อืม
อิ่มได้ป่ะ
โอ้เบิดสิครึ่งถ้วยเลยครึ่งถ้วยแล้วบ่อิ่มกันอยู่
โอ้ยอิ่มน้ำได้สดน้ำ
เออเนาะน้ำขายดีเนาะเจ้าเนาะ
อืม
ทางนี้ต้อนทางนี้ บ่เน้นน้ำทางนี้ เน้น
แสดงว่าอย่างหอนใน
อืม
บ่ค่อยกินน้ำ
อืม
ตอนกินนี่มักสดน้ำเลย อ่อนๆยังมักสด
อืม
อย่าให้ลูกเห็นคลิปนี้เด้อพ่อพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวคนสิถามเขาคือบ่ได้ไปนำ <laughs> ไปเห็นคลิป
ถามไม่นอนอยู่แล้ว
ไปเห็นคลิปแบบว่าบ่เห็นเพิ่นแล้วก็สิถามแล้วเฮาคือบ่ให้เฮาไปนำแหละ อืมข่อยบ่ค่อยลืมแล้ว
อ๋อ
ข่อยลืมใส่ส้ม
ผม
ส้มเงา
อย่าเลาะเบิดเลยเด้
แต่ว่าได้กินแล้วมันขาดๆเนี่ยหรือเปล่าน่ะขาดๆเยอะ เอาไปขายตรงเครื่องให้พี่น้อง
ยังสิไปเบิ่งเสื้อให้เราอยู่หรือว่าบ่
แม่ เอาสิเสื้อแขนยาวไปให้เพิ่นจักโตหนึงนะ พอได้เปลี่ยนกัน อากาศมันหนาว
ไป เดี๋ยวจั่งไปต่อกันเบิ่งเสื้อผ้าเนาะ
โอ้ย
เบิ่งเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าไปให้พ่อขาวก่อนพี่น้อง
โอ้ย ไป ไป ไปพี่น้อง
อยู่วัดพุ้นละ
ไป พ่อแม่พี่น้อง ไปต่อ
เอาเลย
มาไหน แม่นิวได้กินนะ
ตอนนี้อยู่ในกินเลย
เนาะ ตัวเอง คำละ 10,000 กีบ คำละ 10,000 ได้พอ คำหนึ่งอะนะ 10,000 กีบ
คำละ 10,000
<laughs> สองคำก็ 20 เออ ป้า หมากม่วงนะพ่อนี่ กินส้ม กินส้ม นี่เลย นม กล่องละ 18,000
เอาบ่
นมเล็กตะซอย แพ็คละ 16 อันนี้ตะซอยเด้อ
เปรี้ยวมีว่ะ เห็นนุ่มนี่มาถามนุ่มเปรี้ยวไปไว้ทางอื่นสิว่า เอาจักซองบ่
เอาแพ็คน้อยไปได้ค่ะ แพ็คน้อย
แพ็คใหญ่เลยนะ
เอาแพ็คน้อยจะได้ได้
ได้ราคานี่วะ
แพ็คละ 30 พอ อันนี้แพ็ค
เปรี้ยวบ่ นมอันนี้บ่
แพ็คละ 16 ค่ะ เอาตัวนี้ไปเลย ได้หลายแพ็คเลย
จะแพ็ค
อันนี้ซื้อสองแพ็ค
โอ้โห
เอาซี่ใช่เนาะ
เออ
เอาซี่ก็ได้ เอางาดำหมดเลย
ผสมกันไปแล้ว
นี่ไงครับ
อันนี้น้ำลำไยเจ้า อันนี้น้ำเก๊กฮวย ซื้อสองแพ็คแถมแพ็คซอยแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่ง
โอ้ มีแต่แนวแถมแท้เนาะ
เอาไปแช่ตู้เย็นกินเป็นยังครับ
แม่เอาตัวไหน
ซื้อมา เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวซื้อมาให้ลูกแหละ
เป็นแก๊สได้ครับเนี่ย แก๊สเลย เลย
160,000.
โอ้ ถึงแล้วเนาะ
แก๊สหนึ่งบ่ ถ้าเอาตัวนี้แหละ ใส่ถุงนี้
แบบมา ออกมาจากมาเบิ่งอีก <laughs> ออกมาจากมาเบิ่งอีก
ยังบ่มีเวลาได้เบิ่ง
ว่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันให้พี่น้อง
ไป
พอป่ะ
เท่าไหร่
เท่าไรก็
อันเขาฝากไว้นี่ก่อนได้บ่เดี๋ยวเอาไปซื้อเสื้ออะไรจะโง่มาเอาเด้อ
เท่าไรก็พอ64
64,000
โอ้
เออเนาะบ่แม่นได้เจ้าได้จ่ายเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเจ้าสิจ่ายว่าจ้ะ
กระเป๋าอยู่นี่ก็ให้ อันเมียจกคือเจ้าของว่าสิจับยืนต่อย
<laughs>
คือเนาะ
เออ เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายรายงานเพิ่นก็สิมีโปรได้เนาะ
โดยมีกล่องน้อยอันนี้ค่ะนี่นะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าแพ็ค
เออ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไปเบิ่งเสื้อก่อน
เด้อไปน้องมาส่งกันเลยว้าวผูแนวกินกันปลาเซลมอน เซลมอนเซลมอน อันนี้แหละลูกสาวอยาก ทางน้อยเวลให้พี่น้องเลย ทางแม่ยังบ่เคยกินลูกอยากกินเลย
ได้อยู่เนาะ
อ๋อพี่น้อง เพราะมันมีหลายงานเลยมันทันได้มาทันได้ลง
เอาเสื้อขาวมาแล้ว
<laughs> เสือขาวมันบ่มี
เนาะ
มีแต่เสือดำ
ขาว
ไป มันเปิดเพลงแหละให้พี่น้องเลย
ที่ตรง
เดี๋ยวเดือมาเสือผ้าให้เพิ่น
ไหน เบิดได้
<coughs>
มันใส่พวกเนาะตัวมากกว่าเบิ่งมันคือใส่พวกเป็น
มันก็บ่ใส
ฮะ
ออกแหละเพราะนี้มันสิมืด
เขาอยู่พี่ บอก
เดี๋ยวให้ ทางพ่อน้องเปลวเพิ่นเลือกแว่นก็ไม่ไปเอาอะไรแม่น้องเปลวสิไปเบิ่งเสื้อก่อน ไปพี่น้องเอ้ย หาซื้อเสื้อแขนยาวกับมันมีแต่รุ่นใหญ่เลย เดินบ่ซื้อ บ่ต้องยุงเขา อย่าเพิ่นบ่ใส่เลยมีแต่รุ่นแบบจัมโบ้จัมโบ้เพราะว่าเครื่องมันทันได้ลงมาหลายอันนั้นเนาะ
นะ
ส่วนมากมีแต่ของกินหลายกว่า
มันยังอยู่หลายหม่องหลายบ่อน
แม่น ว่างานจัดพร้อมกันหลายหม่องให้พี่น้องเลย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าก่อนเลยพี่น้องจะเป็นจังได
เอานุ่มได้ไป
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวให้ค่าปี้ได้เลยเนาะ30,000บ่
ออกบ่ได้
ได้ออกเลยเลยออกพวก
บ่บ่ยังสิออกไปพุ่น
ได้เก็บเงินได้ไหมจอดได้ไหม <laughs> เออ
จอดยังสิออกไปพุ่น อันก็ยังสิเข้าไปอยู่ ยังสิบ่ได้
ใครเพิ่นจงทางไว้กว้างจังเนาะ คนไทยหลายสิได้นี่
คนท่านหลาย
นี่ก็สิเป็นม้วนลูกชิ้นให้พี่น้องเอ้ยลูกชิ้นข้าวผัด ผัดเส้น
ในฮอดมือได้หลายมืออยู่
มื้อ แม่นมื้อสุดท้ายให้เป็นมื้อสุดท้ายจะมีคนมาหลาย
งานแกหาก็เริ่มมือที่สองมื้อนี้
ยังอีก4มื้อเนาะ อีก4มื้อ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ในวัดในว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่บ่เนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง
วิมุตตปัสสะเวหิธรรมหิภาวิตตังภวิจารามิเวปัสสังภิกขุสุขังปัทมังสนังอุปสัมปัสสวิหารติ วิตักกวิจารณังอุปสมาโพธิยังสนังตติยังสนังจตุตังสนังอุปสัมปัสสวิหารติอาสมาปัญญา อนันตลังเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติสิเทวธรรมิปัญญาอภิญญาสัสสิกตาวาอุปสัมปัสสวิหารติอิมิโคภิกขเวปัญจ
แล้วได้จึงเฮ็ดมันเป็นรอยนะ
ใช่
ภาสุวิหารติจ
จักอยู่ไส
ใช้ห้องอยู่ใช่ห้องนอน
ตุตังอาคุปะสุตัง
น่าจะอยู่แถวนั้นเปล่า
ปัญ
ฮะ
ปัญจหิภิกขเวธัมเมหิสมัญญาคโตภิกขุนะสีละเสวะอาภุ
มาฮอดห้องนอนซะได้เลย อายุพระบ่ เพิ่นเฮ็ดจังได๋
สวดมนต์
ปัง
บ่จะมาอยู่นี่จ้ะบ่
ปฏิวิชติกตามิปัญจหิอิทธิภเวภิกขุอัฏฐปฏิสัมภิทาปัตโตโหติธัมมปฏิสัมภิทาปัตโตโหตินิรุตติปฏิสัม
ส่องมึงดู มีบ่
บ่แม่น
ภิทาปัตโตโหติ
อืม
ปฏิฐานะปฏิสัมภิทาปัตโตโหติยถาวิมุตตังจิตังปัจจเวคติอิมิหิโกภิกขเวปัญจหิธัมเมหิสมันนังคโตภิกขุ นาคีลเสวะอปุปังปฏิวิจติติปัญจมังสุตตาทะลาสุตังปัญจหิภิกขเวธัมเมหิสมันนาคโตภิกขุอนาปา
คือสมัยเนาะ
นัสสสิงอันเอวันโตนะเจละเสวะอาภุปังปฏิวิชติก
ได้ถามจัวนะ
ใช่
ตาเมหิปัญจหิอิทาภิกขเวภิกขุอัปปโคโหติอัปป
พี่ถามจัวนะ
หิโจสุภโลสุสันโตโสสิวิตาปังวิภาริโส
นอนอยู่ตู้
อัปปะหะโลโหติอโนทาวิกตังอนุยุตโตอัปป
อันญาติรบกวนอันเขาน้อย
อัปปะมิโทโหติสาคาริยัง
มาหาทางอันพ่อขาว
อนุยุตโตภาวุสุโตโหติสุตตะทะโลสุตตะธรรมิจาริโยเตธัมมาอาทิกาลยานังมัจจก
ชื่อพระนี่ อยู่ไกลบ่
เออ
กัลยาณธรรมกัลยาณ
อ๋ออยู่ บ่ได้มาหาเพิ่น
<laughs>
ปัสสานังทนังจีวรปริปุเรนโตสุตังธรรมจริยังอิทิโลกันติอัฏฐวิปัจจธัมมัง
นานเพิ่นไปบวช โดย
ดูมันอยู่เนาะ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นก็เคยบวชอยู่ไทยได้ไง เคยบวชเรียนอยู่สารคามแหละ เลย แต่อยู่นั่นอยู่ดอก โอ้
ใครอยู่ซะเนาะ
อยู่บ้านโคกนะมาจากที่นู่น โดย
เออ บ่เหงาได้มันอยู่กับไอ้พอออกขาวหน่อย
โซนนี่เป็นโซนโตที่ต่อสมทบที่ซื้อ
อืม
ซื้อใหม่
กว้างเยอะซะเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันแคบสุดหมองเขาสั่งกุฏิ
อืม
ใช่
<laughs>
โอ้
เอามาผล
คือได้คือได้เลย <laughs> มาผล
ปล่อยปลา
ก็พอจะป่าบ่
คักแล้วเนาะอยู่ป่าดง
สงบเลยเนาะ ไหน
คนเขาหน่อยคน
เป็นอะไร
พออยู่
พออยู่อยู่บ่ใครอยู่ฉัน ตอนแรกคิดว่า เอื้อยอยู่บ่ได้อยู่แห้งนะ
อันนี้เอาพื้นนี่เฮ็ดยังไง
เก็บ
อืมเก็บขยะไปหมด
เฮ็ดให้มันเป็นเดิน
ให้หันแปลนเนาะ
เพื่อที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้
อ๋อ
เอามาแสดงธรรมอยู่นี่เนาะ
งานให้พวกมานั่นนี่
แม่น่าการจะฮอดปีใหม่เนี่ยเนาะ
แสดงยาก
ปีใหม่เนี่ยเด้
ที่กุตางพร้อมแล้วทางพี่
โอ้
ต่อไปในอนาคตนะจะเป็นกุฏิกุตางพระสงฆ์น้ำ
โซนนี่เนาะ
แม่นตัวนี้ เป็นบ่อนปฏิบัติธรรมน้ำและดินไปทางผู้กว้างอยู่
เอาสารให้เอานมและมาให้ หน้าคือเบ่งเนาะ
ก็ดูดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะ
ลายบ่
เออ
กินลาย
กินได้
ได้บ่
เลยเขาเป็นพี่อ้าย
แล้วเป็นได้
คุณนี่เอื้อยเราคุณ
โอ้ อายุเราอ่ะเรียนหนังสือซุมื้ออยู่เรียนธรรมะซุมื้ออยู่
<laughs>
ของที่ได้ว่าซุมื้อน้อยนะ
สวดมนต์แรงธรรมะแดงได้อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่
จะมีพื้นฐานอยู่
ม่วนอยู่บ่
กับว่าม่วนปานใดแล้วอยู่วัด
เยอะเนาะ
อยู่ในวัดนี่ก็ อีกมุมหนึ่งเลยเนาะสวดมนต์ภาวนา
เดี๋ยวไหว้พระเช้าแรงไหน
ไปพระเสาแรงเนาะ
เจ้าต้องฝึกเด้
ได้อยู่ดอกเนาะ
แต่ก็อยู่ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ดอกเนาะ
โอ้ยโอ้ยมีแห้งได้สัตว์
คันว่านั่นคันว่าจะบวชเป็นตัวหรือว่าเป็นพระก็จัง แล้วแต่ เฮาเองอันนี้นะเนาะ
แม่น
ติดตามมันนี่ก่อนทางญาเพิ่นก็ติดตามอีกทีหนึงอยู่
แม่นแต่ว่าสิบวชเป็นพระก็มีอยู่ผู้เพิ่นจะเป็นเจ้าภาพให้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งย่าก่อน <laughs> ย่าเพิ่นสิว่าได้ใด เออ
เฮ้ยเพื่อจะบวชเป็นอันนั้นได้เจ้าต้องฝึกเท้ามันได้ซะ
อ่ะ
แม่น
นี่แหละน้ำนม
ก่อน
ถ้าฝึกผ่านเพิ่นแหละเนาะ
เป็นน้ำนมเนาะบ่แม่นข้าวเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นมาม่าเด้
<laughs>
นมกระทันบ่ได้ยามแลง
อืม
เป็นพวกนมน้ำนี่แหละ
กินแต่ยามกินได้แหละเนาะยามกินบ่ได้ก็บ่กินแหละ
แม่น
แม่น
นมพวกหยังนี่แหละ
ก็สิซื้อเสื้อแขนยาวให้อยู่หันมีแต่ผู้แบบ รุ่นแบบ <laughs> ก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำเพราะว่าเพิ่นท่านเอามาขายหลายเลยอยู่บุญก็ได้
อืม
ได้
ฮะใครดอกเนาะให้พี่น้องเอ้ยหน้าตาชื่นหวานอยู่ เนื้อ
ได้จักเอางานนึง
<laughs> คือแล้วเนาะ
และดูแลตัวเองเนาะ ดูแลตัวเอง ไป
และอยู่นี่แหละบ่ยังบ่เหงา มีเวียกเฮ็ด อยู่บ้านอยู่เมืองเฮา
ไปและ ถ้ามัน ได้บวชถ้ามันได้บวชกัน
เออ ได้บวชฉันสิบ่ได้บวช
อยู่เฮือนก็ได้
เออ อยู่
คันว่าศึกษาได้เนี่ยทั้งย่าเพิ่นน่ะตอนต่อไปน่ะไปเพิ่นก็คือย่าเพิ่นไปประเทศอินเดียไปประทำหรือว่าไปเวียงจันทน์ ไปทุกเขต ไปเรื่อย ไปอยู่วัดบ่คือวัดบ้านเฮาได้ ใส่ประทำนี่เพิ่นเดือนหนึงนี่ไปตลอดเลยแทบจะบ่ได้อยู่ เนาะสะเนาะมีแต่ว่าได้เห็นทางน้องอยู่ได้ในก็ ดีใจนำและพี่น้อยคอยฝึกคอยหยังไปหั้นแหละเนาะเพื่อพังครูบาอาจารย์ตอนแรกก็สวดมนต์ภาวนา นอนดึกตื่นสวยนะบ่ได้เด้เนาะ
<laughs> แล้วฝึกไปเรื่อยๆแหละเฮาเพิ่งมาอยู่ใหม่เด้ถ้าอยู่ไปประมาณจักเดือนสองเดือนก็เฮาบ่อยากออกเพิ่นแหล้ว
ชิน
แม่น
แต่ความชินนั่นแหละ
อันนี้มันยังหามือหกมือนึง <laughs> ประทันได้ฮอดอาทิตย์เช้า
และได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นนะเนี่ยทางเอื้อยก็สิเมื่อหับหลานก่อนล่ะ
แม่นอะไรเวลาเดี๋ยวนี้อยู่ซิโน
แม่น
ทางก่อน ว่าซะเนาะ และเดี๋ยวจังมาเยี่ยมยามใหม่ก็ยังอีกหลายมื้ออยู่ดอกสิมาเที่ยวงานนี่อยู่นั่นก็สิแวะมาอีกเช่น
สิได้มาอยู่ เออ ป้าสาวพี่น้องนะวันนี้มาเยี่ยมน้องเป็นได้ไรกลับมาเบิ่งกันโอเคอยู่เนาะ
ไป
เฮาก็ได้ ป้าจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ Mẹ Nong Pèo ขอลาก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าก็เดิมกลับมาติดตามนะครับส้มส่องของ Mẹ Nong Pèo มาตลอด สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อเพื่อนสุขทุกคน